สวัสดีครับ อ่าสวัสดีนี่แหละครับความอาฆาตแค้นของมัน เห็นไหมล่ะเรื่องการคัดค้านการประกันตัวสิ่งที่มันเสียใจที่สุด มันคัดค้านการประกันตัวไม่ได้ครับพี่น้อง เออมันอยากให้เขาติดคุก เออมันไม่อยากให้เขาออกมา มันไม่อยากให้ เอฟ ซี ช่วยเหลือเขา แต่ยังไงครับศาลเห็นว่ายังไง ศาลบอกว่าให้ประกันตัวไม่มีเหตุ เออว่าเขาจะหลบหนี หรืออะไรครับไม่ได้ไปข่มขู่พยุงพยานอะไร ใช่ไหมล่ะ เออมันเป็นแบบนั้นได้แบบนี้เสียใจแล้วค่ะ พิษใจแห้งค่ะเครียดแห้งค่ะ
นี่นะคะสิ่งที่เราเสียใจที่สุดค่ะคือการคัดค้านการประกันตัวไม่ได้ค่ะนะ เสียใจมากๆค่ะ ขนาดเขาเป็นผู้ต้องหานะคะยังมาเปิดเพลงเต่าหงายเต่าหงายค่ะนะ เสียใจมากๆเลยค่ะนะ ยังมาเปิดเพลงนี้อีกค่ะนะ อืม ทำไมต้องไปสนับสนุนคนแบบนี้คะนะ เออทำไมถึงต้องไปสนับสนุนคนแบบนี้คะ
เอา เขาก็สู้ตามกระบวนการยุติธรรมมึงจะเอาดังใจดังใจมึงเหรอ เออมันก็เหลืออีกไม่กี่วันนี่เหลืออีกสี่วันนี่ เออมึงจะเอาอะไรอีก กูก็ถามมึงมึงเอาความมั่นใจมาจากไหน ฮะ นะครับ ตอนนี้ก็อะไรครับพูดออกมาแวะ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 ครับตอนนี้ เห็นไหมล่ะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
นี่นะคะลงแน่นอนค่ะนะ ไม่งั้นนะคะก็ยืนตามศาลชั้นต้นค่ะหรือสองแปดแปดค่ะนะไม่รอดค่ะ เราเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในตัวตุ่นค่ะเชื่อมั่นในตัวยกค่ะ
เชื่อมั่นเข้าไปค่ะ เชื่อมั่นเข้าไปอีหลาเอ้ยนะ
นี่นะคะเหมือนการเจาะติ๊กจิ๊กซอว์นะคะเนาะ พยานแต่ละคนแต่ละคนค่ะนะ เห็นตรงนั้นเห็นตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นตรงนั้นค่ะนะมันเป็นแบบนี้ค่ะไม่งั้นนะคะไม่โดนจับตัวหรอกค่ะไม่งั้นนะคะศาลไม่ลงโทษหรอกค่ะนะ
เอออะไรนี่คุณ โตโต้ เอออัชราพร <laughs> สวัสดีครับ แค้นที่เขา ได้มาก
นี่นะคะมึงได้มากเกินไปแล้วค่ะมึงได้มากเกินไปแล้วนะ
บอกเขาได้เครียดว่าเขาได้เยอะเกินไปแล้วนะบอกโอ้ยตายแล้ว ยกแน่นอนล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เตรียมเฮโรดนะ เพราะอะไรครับผมวิเคราะห์อะไรครับจากท่านอธิบดีภาค มันจะเป็นศาลที่สูงขึ้นไปขึ้นไปได้บัด คนที่พิจารณาคดีก็จะมีอะไรครับมีประสบการณ์ ผ่านคดีเยอะแยะมากมายก่ายกอง อ่านะครับเป็นผู้ที่ วิเคราะห์เก่งเข้าใจไหม <coughs> นะ เออมันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนานๆได้มาฟังทีค่ะเออมากูมือก็ได้พี่เอ้ยสี่สี่สี่มือได้บัดนี้ อ่าพี่ตุ๊ตุ๊เหลืออีกสี่วันนะจ๊ะ สี่วันจะทำให้คนเป็นบ้า เหลืออีกสี่มือเด้อ เจ้ามาคู่มือโลเด้อบัดนี้เด้อ เออเขาสิตัดสินและศาลอุทธรณ์เด้อบัดนี้เด้อจะคดีใดเด้อ เออ จะมาเบิ่งพี่บ้าเด้อบัดนี้เด้อ อืมอยากมันไผได้ มันเป็นเวรกรรมดังคำสาบานพี่น้องเอ้ยเสื้อข่อยโลด หลวงปู่ลินนี่มันสุดยอดแท้ใดครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วทำนายไว้ปึ๊บเห็นบ่สิมีงูดำพาดผ้าบ้านนี่แม่นมับ งูดำใหญ่ เห็นบ่ เออนะครับเนาะ บางมีบ่สุกขึ้นไปยามมื้อเช้าไปบีบเบิ่งยังบ่สุกลงไปบีบเบิ่งนั่นซอยหอมทวด มันจะไม่เป็นเวรกรรมดังคำสาบานได้ยังไงวันนี้เขาก็มาขอพรแล้วเห็นไหม <coughs> วันนี้เขาก็ได้มาขอพรหลวงปู่ลิ้นแล้วครับพี่น้อง ขอพร อ่าขอให้เขาแคบแคล้วคลาดปลอดภัย อ่าสิ่งที่เขาไม่ได้กระทำ อ่าขอให้ศาลยกฟ้องว้าวนะครับเนาะ เออใครที่กล่าวหาผม เออขอให้ คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าขอมันทุกอกทุกใจขอให้มีอันเป็นไป อ่าถ้าผมไม่ได้ทำก็ผมเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป อ่านั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ว้าจะไม่จิตใจฟุ้งซ่านได้ยังไง จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจะไปอยู่กับเนื้อกับตัวได้ยังไงครับ อ่ะหวังจะได้เงินสิบล้านสามแสนนั่นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับนะ จะได้เงินสิบล้านสามแสนเห็นบอก มันบ่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลยได้พี่น้อง เอฟ ซี สติสตังเห็นบอก ถ้าเบิ้งโลดครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเบิ้งเลยรอรุ่นเลยสี่มือครับพี่น้อง เหลืออีกสี่วันไหนบาทนี่ นี่แหละครับสี่อันอันวันสี่วันอันตรายสามวันอันตรายสองวันอันตราย หนึ่งวันคืนหมาหอน <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทาเบิ้งเลยเด้อครับวันนี้ทาเบิ้งเด้อ ถ้ายกปั๊บ แห้งสิหนักกว่านี้อีกบัดนี้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งจะหนักกว่านี้แล้วก็ เอฟ ซี ก็จะตาสว่างทีนี้ แล้วมันก็จะมีนักวิเคราะห์นักวิพากษ์วิจารณ์ออกมาพูดทีนี้ แล้วก้านมะยมก็จะออกมาฝอยทีนี้ นะ เออนะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วจะมีคนมาฝอยที่นี่ นักวิเคราะห์นักวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ก้านมะยมจะมาพูดในเรื่องนี้ด้วยทีนี้ ตอนนี้คนในหมู่บ้านเขาไม่ได้สนใจแล้ว เห็นไหมเคยไปกับมันไปดีใจไปกอดกันอย่างนั้นโอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาบอกเอ่ย เห็นบอกไม่เหลือใครแล้วครับ ทำไมถึงออกมาฟาดคนเดียวทีนี้ อ่าคนที่อยู่ข้างข้างแคมไปไหนหมดแล้ว มันยอมมันมันศักดิ์สิทธิ์นะ อ่าหลวงปู่ลิ้นนะศักดิ์สิทธิ์นะ อ่ากูบอกไว้เลยนะ นะครับนะ <coughs> ไม่งั้นไม่ออกอาการหรอกครับเห็นไหมครับเวรกรรมดังคำสาบานมันทันตาเห็นไหม เออเวรกรรมดังคำสาบานมันทันตาเห็นไหมครับพี่น้อง เป็นยังไงล่ะทีนี้ เออเป็นยังไงล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันทันตาเห็นไหมครอบครัววิบัติครอบครัวชิบหายเป็นยังไงครับมีความสุขไหม ใครที่รู้เห็นเป็นใจ เป็นยังไงล่ะเอาดันๆนะครับเจ็ดร้อยไลค์เป็นยังไงครับพี่น้อง จะว่าจังได คิดยังไงทีนี้ นะครับ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี กูเพ่งสิสายเจ็ดมือเจ็ดคืนแล้ว อ่าแม่นบอกครับโอ้นะครับเจริญพรครับอาจารย์นะครับเจริญพรนะครับบ่แม่นแล้วเนาะจะไปเจริญพรไปจะไดนมัสการครับโอ้ยนะครับมันหลงตลอดเลย <laughs> เออ